Audio Jungle. Audio Jungle.
ช่วงเวลาเที่ยงวันของวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้าน จึงประสานขอการสนับสนุนรถดับเพลิง และรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น พร้อมด้วยพันตำรวจเอกธีรพงษ์ผลนาค ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง พันตำรวจโทกฤษณพงษ์แพทย์สิทธิ์ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวังโป่งพร้อมด้วยร้อยโทจตุพรสุขี หัวหน้าชุดปฏิบัติการมวลชนกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเอ็ด กองพลทหารม้าที่หนึ่ง นายปานวิทย์กรีบใบปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของอำเภอวังโป่ง กู้ภัยวังโป่งรวมใจ พร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านรุดไปที่เกิดเหตุบ้านเลขที่ สี่สามหก หมู่ สิบสอง ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายสมพงษ์หอมหวน อายุ หกสิบหก ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านลักษณะ สอง ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ และต่อเติมด้านหน้าเปิดเป็นร้านขายของชำ พบเพลิงกำลังโหมลุกไหม้บนตัวบ้านชั้นสองอย่างรุนแรง และลุกลามไหม้ด้านบนลงมาด้านล่างอย่างรวดเร็ว ซึ่งในเบื้องต้นรถน้ำดับเพลิงของเทศบาลตำบลวังโป่ง อบต.วังโป่ง เทศบาลตำบลท้ายดง และอบต.ท้ายดงอบต.วังหิน รวม ห้า คัน ระดมฉีดน้ำช่วยกันสกัดเพลิง ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงสงบ ตรวจสอบพบสิ่งของเครื่องใช้ทรัพย์สินมีค่า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ข้าวสารถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด เหลือเพียงของขายและชั้นวางของบางส่วนเท่านั้น ที่สามารถขนย้ายหนีออกจากกองเพลิงได้ทัน ซึ่งความเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้สอบถามนายสมพงษ์หอมหวนอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อาศัยอยู่ด้วยกันสามคน ประกอบด้วยนางฉลองหอมหวนอายุ หกสิบสอง ปี ภรรยา นางน้อยทาทองอายุ แปดสิบสี่ ปีแม่ยาย รวมถึงตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาบนตัวบ้านชั้นสองได้ปล่อยว่างไว้เนื่องจากแต่ละคนอายุเยอะขึ้นลงลำบาก ประกอบกับเปิดร้านขายของชำ จึงพากันอาศัยอยู่แต่ด้านล่าง ก่อนเกิดเหตุกำลังขายของอยู่ชั้นล่างได้ยินเสียงดังมาจากบนบ้านชั้นสอง แต่ไม่มีใครเอะใจ ยังคงช่วยกันดูแลร้านขายของชำตามปกติ กระทั่งมีชาวบ้านขับรถผ่านมาและสังเกตเห็นควันไฟพวยพุ่งออกมาจากบนตัวบ้าน จึงตะโกนบอกให้ตนทราบ และได้รีบวิ่งขึ้นไปดู เห็นไฟลุกไหม้ในห้องนอนเดิม ซึ่งอยู่ติดกับห้องพระ จึงรีบวิ่งลงมาหาภาชนะใส่น้ำขึ้นไปดับและให้คนในบ้าน โทรแจ้งตำรวจ แต่เวลาเพียงไม่นาน ไฟได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง และลุกลามลงมาชั้นล่างอย่างรวดเร็ว จึงหนีตายเอาชีวิตรอดได้ก่อน กระทั่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือฉีดน้ำดับเพลิงได้สำเร็จ ซึ่งสาเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้เบื้องต้น ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรบูรณ์ มาดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อความแน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
บันไดไปนางบ้าน
ถ้าไหม้มันจะรู้ทันทีนั่งอยู่นะนะทีนี้ เรานั่งอยู่สักพักที่ไฟจะไหม้เนี่ยไม่เพียงก็แก่แก่กันเราก็เลยก็ยายจะไปถูผ้าให้ถูบ้านให้ทางนู้น วันนี้ถูไม่ไหว แต่คราวนี้ไม่ไหวก็เลยวิ่งขึ้นไป
ครับ
เป๊ะ
อ๋อป๊อปแปะ
ก็นึกว่ายายขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนเพราะว่าเลยทำ
ที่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 ทางที่เห็นว่าไหม้เนี่ยมันไหม้ตรงคานหรือไหม้จากข้างล่าง
ออกไปข้างนอกกันอ่ะ
หรือไหม้จาก บนคานหลังคา คานหลังคาหรือเปล่าหรือว่า
ไม่จ้า
น่ะน่ะน่ะไม่ห้องนู้นนะห้องนู้นนะก่อนนะ
ห้องนู้นก่อนใช่ไหมห้อง
เออ ป้าไปโรงพยาบาลมาแล้วเห็นแล้วเอะใจแล้วกลับมาอีก
อ๋อแต่มันไหม้ตรงคานข้างบนก่อน
ไม่ใช่มันควร ควรขึ้นก่อนค่ะ
ในห้อง ควันขึ้นใช่ไหม
เออแล้วกลับมาอีกทีนี้ก็มีคนหลายคนช่วยกัน
เขาไม่รู้
ของของมีค่ามีอะไรบ้างครับมีมีเงินไหมครับเงินสดอะไรมีไหม
ไม่มี
ครับ น่าจะเป็นพวกทีวีพวกอะไรนี่เนาะ
อ๋อความเสียหายทีวี
ตู้พวกอะไรพวกตู้เสื้อผ้าพวก
ตู้เสื้อ
ตู้เสื้อผ้า
อ๋อ โซฟงโซฟา
โซฟา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอยู่ข้างล่างคิดว่าไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ย ตัวธูปเทียนห้องนอนนู้นคือว่ามัน
อยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ได้จุด มันเกิดขึ้นจากห้องนอน ห้องนอนแต่แต่ไม่ได้นอนมันนอนอยู่ข้างล่างกัน พวก ปลั๊กไฟพวกพัดลมอะไรก็ถอดออกมาหมด
ห้องนอนอยู่โซนไหนลุงผู้ใหญ่
ห้องเหนือสุดนู่นเลย
อ๋อในนู่นนะนะ
ครับ เนี่ยตรงกับห้องนี่นะห้องนอนห้องล่าง
เนี่ยนะ
ห้องนอนข้างบนมีอะไรบ้าง ในห้อง
ห้องนอนข้างบนก็มีพวก ที่นอนผ้าห่มพวกเตียงพวก พระพวกอะไร
มันแต่ไม่ได้เข้าไปเข้าไป
ไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้นอนนานแล้ว
แล้วข้างในมีปลั๊กไฟมีอะไรไหม
ก็มี
แต่ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้า
ไม่ พวกโทรทัศน์อะไรก็ลงมาหมด
เครื่องใช้ไฟฟ้า คาดว่าจะไอ้มันไหม้ตรงข้างบนประมาณ
ครับข้างบน
ข้างบนเก็บของอะไรบ้างนอกจากที่นอนแล้วอะไร
ก็มีหลายอย่างพวกโซฟงโซฟาพวกเป็นทีวงทีวี
ทีวีก็อยู่ข้างบน
ครับ
เอาไม่ไม่ได้ดูข้างบนใช่ไหม
ไม่ได้ดู
แต่ว่าเก็บไว้ มีทีวีกี่เครื่อง
มีซีดีทั้งหมดสี่เครื่อง
อ๋ออยู่ข้างบนน่ะนะ
อยู่ข้างบนเครื่องเดียวอยู่ข้างล่างสาม ข้างล่างก็มาทำต่อเติม
ประมาณกี่แสน แสน
สี่ห้าแสนนะ
ประมาณสี่ห้าแสน แล้วสรุปแล้วตัวบ้านนี่ประมาณราคาประมาณสี่แสนห้าแสน